กลับมาช่วงนี้นะครับมาติดตามความคืบหน้าการกู้ซากอาคารรวมถึงตามหา ผู้สูญหายนะครับจากเหตุการณ์อาคารสตงพังถล่มย่านจตุจักรเนี่ยนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่ สิบสาม แล้วนะครับณตอนนี้ก็ยังมีรายงานว่ายังมีผู้สูญหายหลงเหลืออยู่อีก เจ็ดสิบสอง คนนะครับความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหายตอนนี้เป็นยังไงติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับผู้สื่อข่าวเราคุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณรายงานสดเข้ามานะครับ เชิญครับ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะ ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้อย่างเป็นทางการก็คือยี่สิบสองรายหมายความว่ายังสูญหายอยู่ใต้ซากปรักหักพังอีกเจ็ดสิบสองรายแต่ในตัวเลขเจ็ดสิบสองรายนี้ยังอยู่ระหว่างการยืนยันอัตลักษณ์จากแพทย์นิติเวชอยู่บ้างหมายความว่าหลังจากนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะด้านหลังของดิฉันเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องจะเห็นว่าคุณผู้ชมคะรถแบ็คโฮขนาดใหญ่สีเหลืองเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมจะเห็นว่าขึ้นไต่ขึ้นไปสูงน่าจะราวๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งตามแผนในวันและสองวันนี้ก็คือเขาจะพยายามนำรถแมคโฮสีเหลืองขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะเปิดโซน E เพราะมีหลายคนเชื่อนะคะว่าโซน E นี้จะเป็นโซนที่มีผู้ที่ติดอยู่ด้านในจำนวนหนึ่งถ้าหากเปิดโซน E สำเร็จก็หมายความว่าจะพบผู้สูญหายเพิ่มเติมขึ้นค่ะและเมื่อช่วงเช้านี้นะคะท่านกู้ภัยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสามารถพบร่างผู้เสียชีวิตได้ตรงบริเวณโซน E แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถนำร่างออกมาได้เพราะอยู่ในจุดที่ลึกค่ะ นาย ขออภัยนะคะคุณผู้ชม นายอัญวุฒิโพอำไพหรือว่านายยอดกู้ภัยหัวหน้ารถกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุแผ่นดินไหวทำให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มในวันนี้เข้าสู่วันที่สิบสามแล้วนายยอดบอกนะคะว่าขณะนี้หน้างานคืบหน้าไปมากหากพบว่าหากเปรียบเทียบว่าจากมองจากด้านนอกเข้ามาด้านในคนด้านนอกจะมองว่าด้านในทำงานช้าแต่จริงๆแล้วด้านในคืบหน้าไปมากขณะนี้สามารถเปิดบริเวณโซน E ซึ่งเป็นโซนบนสุดของกลางอาคารเมื่อคืนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยโรยตัวลงไปแต่ว่ายังไม่พบผู้สูญหายมีแค่กลิ่นไม่พึงประสงค์จึงเดินหน้าเครื่องจักรต่อเนื่องซึ่งแผนในวันนี้ก็คือทีมกู้ภัยใช้เครื่องมือตัดชิ้นส่วนขนาดใหญ่ด้านบนสุดแล้วให้เครนยกลงมาเมื่อเปิดพื้นที่โซนด้านบนได้เต็มที่เชื่อว่าหนึ่งในสองวันนี้จะพบผู้สูญหายเพิ่มเติมอย่างแน่นอนส่วนการเปิดพื้นที่บริเวณที่เครื่องจักรหนักสำหรับเป็นใช้ในเป็นใช้เป็นฐานในโซน A B C และ D ตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากแล้วเมื่อเครื่องจักรทำงานบรรดาทีมกู้ภัยก็จะหยุดพักตามแผนและเมื่อเครื่องจักรหยุดทำงานก็จะส่งกู้ภัยเข้าไปทำการค้นหา ภาพที่เห็นที่ชัดเจนในวันนี้ตรงบริเวณโซนดีที่มีการเร่งตัดโครงสร้างขนาดใหญ่ด้านบนแล้วใช้เครนยกลงมาเพื่อที่จะเปิดพื้นที่รวมถึงเป็นการลดน้ำหนักจากด้านบนด้วยค่ะส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าโครงสร้างภายในยุบตัวนั้นนายยอดกู้ภัยยืนยันนะคะว่าไม่มีแน่นอนการทำงานของทีมกู้ภัยมีทีมวิศวกรโยธาประเมินพื้นที่ขออภัยค่ะประเมินความปลอดภัยหน้างานเสมอยืนยันว่าขณะนี้ไม่มีจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกแน่นอนส่วนเครื่องจักรหนักขนาดใหญ่ขนาด หนึ่งพัน ตันนั้นขณะนี้เดินทางมาถึงพื้นที่แล้วบางส่วนยังอยู่ระหว่างการประกอบร่างถ้าหากประกอบเสร็จก็พร้อมสนับสนุนภารกิจในวันนี้เลยค่ะนอกจากนี้นายยอดกู้ภัยยังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าขอให้พี่น้องคนไทยมั่นใจว่ากู้ภัยทำดีที่สุดแล้วกู้ภัยต้องปลอดภัยที่สุดและกู้ภัยจะนำผู้สูญหายกลับบ้านให้ได้ในเร็ววันไปฟังเสียงนายยอดกู้ภัยกันค่ะ
เขาลงไปตรวจกันแล้วนะครับ ลงไปแล้วก็ ยังยังไม่สามารถที่ พบนะแต่กลิ่นสัญญาณอะไรเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือวันนี้จะจะขออนุญาตให้ด้านบนทำงานอย่างเต็มที่เลยนะครับและเดี๋ยวพอข้างบนพักเดี๋ยวจะมีการเรียก ทีมกู้ภัยขึ้นไปถ้าทีมกู้ภัยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ทุกคน คาดว่าน่าจะเจอนะครับจะน่าจะเจอคือสองวันนี้ผมบอกได้เลยนะในสองวันนี้การเปิดพื้นที่แบบนี้เราจะเจอจุดผู้ที่สูญหายได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ลักษณะพื้นที่
คุณผู้ชมคะตลอดที่เราอยู่หน้างาน สิบสาม วันเราจะเห็นว่าเครื่องจักรหนักเนี่ยทำงานเต็มที่กันมากๆบางส่วนเครื่องจักรเนี่ยพังไปหลายคันแล้วแต่พังซ่อมไปพังก็ซ่อมไปเพราะว่ามีทีมช่างที่ปักหลักอยู่ด้านในแทบจะตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชมเครื่องไหนที่ซ่อมไม่ได้ก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากนั้นในพื้นที่นอกจากความคืบหน้าด้านการค้นหาผู้ที่สูญหายแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีการนัดเจรจาระหว่างบริษัท China Railway และบริษัท ไนน์ เค พี รวมถึงบริษัทย่อยที่รับงานจากบริษัท ไนน์ พี เค ปรากฏว่าระหว่างการเจรจาทางบริษัท China Railway เนี่ยมีการลุกขึ้นหนีจากวงแถลงข่าวซึ่งณขณะนี้เราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะแต่ว่าน่าจะมีรายละเอียดเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะจะรายงานให้ทราบในช่วงข่าวช่วงค่ำให้คุณผู้ชมติดตามนะคะและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ